สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่มีคุณจะมาชวนทำหมูกรอบกันนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่มีคุณด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำหนังหมูติดมันนะคะ มาต้มในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็กลับทั้งสองด้านให้สุกทั่วกันนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อให้น้ำมันจากตรงหนังหมูนี่ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สุกได้ทั่วถึง ก็คือจิ้มไปเรื่อยๆให้ทั่วทุกจุดเลยนะคะ บางคนเขาก็จะจิ้มตอนที่ยังไม่ได้ต้มนะคะ แต่ว่าแม่ไม่คุ้นว่าถ้าต้มแล้ว เรามาจิ้มใช้ส้อมจิ้มมันจะจิ้มได้ง่ายกว่า แล้วก็เร็วกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำส้มสายชูละลายกับเกลือนะคะ ทาบริเวณด้านหลังของหนังหมูนะคะ ก็คือใช้น้ำเปล่าครึ่งถ้วย น้ำส้มสายชู สามช้อนชา แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ละลายให้เข้ากันแล้วก็มาทาให้ทั่วเลยนะคะ พอเราทาทั่วเสร็จแล้วเราก็จะไปหั่นนะคะ หั่นให้ถึงเนื้อตรงด้านในนะคะ หั่นเป็นสามส่วน ก็คือเพื่อให้หมูสุกได้เร็วขึ้นแล้วก็สุกได้ง่ายขึ้นนะคะพอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งเราจะตั้งเวลาไว้ที่ สิบห้า นาทีนะคะ ก็คือใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอครบเวลานะคะ เราก็จะมาดูกัน รู้สึกว่าหนังยังกรอบไม่ได้ที่นะคะ ขอต่ออีก ห้า นาทีสัก สองร้อย องศาค่ะ เพื่อให้กรอบมากขึ้นนะคะหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือกรอบได้ที่แล้วนะคะ ก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ เอาออกจากหม้อทอดไว้ก่อน อันนี้จะให้ดูน้ำมันนะคะ ที่ออกมาจากหนังหมู คือมันออกมาจากหนังหมูค่อนข้างเยอะ และอย่างเราไม่ได้ใช้น้ำมันทอด ก็คือเราไม่ต้องกินน้ำมันเยอะค่ะ บางทีของที่มันมากๆเราก็ไม่ควรทานเยอะนะคะเพื่อนๆ ให้รับประทานแต่พอดีนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ หากมีคำถามข้อติชมฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแม่มีคุณจะมาตอบทุกคำถามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ